ผมเคยสงสัยเหมือนกัน ทำไมในสงครามถึงไม่ช่วยศัตรู มันดูโหดร้ายใช่ไหมครับ ลองนึกภาพตามนะ ผมเป็นทหารแนวหน้า วันหนึ่งเจอทหารฝ่ายตรงข้ามนอนบาดเจ็บอยู่ ผมก็คิดช่วยดีไหม แต่ภาพเพื่อนร่วมรบที่เพิ่งตายไปก็แวบเข้ามาในหัว เสียงผู้บังคับบัญชาสั่ง อย่าไว้ใจใคร มันก้องอยู่ในหู ถ้าผมช่วยเขาแล้วเขาแทงข้างหลังผมล่ะ ถ้าผมช่วยเขาแล้วเพื่อนผมต้องตายเพราะขาดกำลังสนับสนุนล่ะ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆเลยนะ ตอนนั้นเองจ่าวิทย์เดินผ่านมา มองหน้าผมแล้วพูดว่า ไอ้น้อง สงครามคือสงคราม อย่าลืมว่าเรากำลังสู้เพื่ออะไร จ่าวิทย์พูดถูก สงครามไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่มันคือการต่อสู้เพื่ออุดมการณ์เพื่อประเทศชาติ การช่วยศัตรูอาจหมายถึงการทรยศต่อพวกพ้อง และอาจนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ ดังนั้นในสงครามการไม่ช่วยศัตรูไม่ได้หมายความว่าเราใจร้าย แต่มันคือการทำตามหน้าที่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า แม้จะต้องแลกด้วยความโหดร้ายก็ตาม